ครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับลุงสวัสดิ์ชาแนล หรือว่าลุงสวัสดิ์ไร่สีทอง ก็ได้มาไลฟ์การถ่ายทำนำคือเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลามื้อนี้ครับ ก็รับชมรับเบิ่งเด้อครับเด้อ คนเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่ โอ้ หลายคนขนาดนี้ 30 กว่าชีวิต เกี่ยวน้ำใส่ขี้ตม <laughs> เกี่ยวข้าวก็มีแต่ขี้ตม คนถ่ายก็ลุยขี้ตมบาดนี้ โอ้ หันหน้ามาแหน่ แต่คนใดหันหน้าก็บ่จำดอก จักไผเป็นไผเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> โอ้ย จำแม่น โอ้ย ทรหดคักนะ ลุยขี้ตมบาดนี้ มันกะ เอายกมือแหน่ ผู้ใดอยากเข้าหน้ากล้องหั่นน่ะ <laughs> เสียงพิณเสียงแคนก็มีอยู่ ก็เต้นใส่ รำใส่ ฟ้อนใส่นำแหน่แหม เกี่ยวข้าวก็ได้ มาม่วนนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ มาม่วนนำกันยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนี่ย เสียงพิณเสียงแคนครบ มันไปทางหน้าบ่ได้ <laughs> คาข้าวอยู่ได้อยู่แต่ทางหลัง เหลียวหลังคืนมาทางหน้าเด้อบัดนี้เด้อ เหลียวหน้าคืนมาทางหลังเด้อ เออ โอ้ย จะม่วนคักม่วนหลาย <laughs> พูนอยู่ไสบัดนี้ พูนนี่ เอานี่ก่อน เอาเลย เอาเลย ฟ้อนใส่ชั่วคราว บ่เป็นหยังดอก ย้อนๆ ใส่จักหน่อยให้มันเข้ากับบรรยากาศ เสียงพิณเสียงแคนแหน่ เดี๋ยวไปเลาะทางพุ้นก่อนบัดนี้ เออ ว่าจั่งใดกลุ่มนี้บัดนี้ ม่วนบ่ เกี่ยวข้าวหั่นม่วนบ่ เอาย้อนใส่เต้นใส่ดีกว่า มีทั้งเสียงพิณเสียงแคนนี่ <laughs> ไปไสล่ะทูน เอาไปทูน เออ เสียงพิณเสียงแคนพร้อมนี่ เดี๋ยวมื้อแลง มื้อแลงจะไปพุ้นล่ะ ครับ ครับ พี่น้องครับ ครับ คักเนาะ เกี่ยวข้าวกุ้มเนาะ เอาเด้อ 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 <laughs> เอ้า บ่เห็นฮอดหน้าฮอดตาแล้ว เห็นแต่ยกถาดข้าวกำข้าวหั่นล่ะ ข้าวก็เหลืองเต็มท่งอยู่ท่านผู้ชม มาเด้อพี่น้องทั้งหลาย ผู้ใดอยากม่วน ม่วนพร้อมได้เงินนำเนี่ย เครื่องมื้อละ 200 นี่ เครื่องมื้อ 200 มาโลด ไผอยากเกี่ยวมาเกี่ยวโลด <laughs> มื้อนี้ช่องยูทูบของลุงสวัสดิ์สีทอง ก็ได้มาถ่ายทำการเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่ท่งไฮ่ท่งนา เออ เอ้า หันหน้ามาได้ก็เก็บ <laughs> หันมาก็มีแต่ผ้าคลุมหน้าคลุมตา มีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มนั่นหลายกว่าพุ้น เห็นแต่กุบ พาข้าวบัง ครับ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งมาพบมาพ้อกับลุงสวัสดิ์ไร่สีทองคือเก่า หรือว่าลุงสวัสดิ์แชนแนล ก็ได้มาพบพี่พบน้องในงานเกี่ยวข้าวมื้อนี้ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวหาเรื่องใหม่มาต่อกัน ครับ ผู้ใดอยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเกี่ยวปลาก็อยากรับจ้างเกี่ยวข้าวก็มาพี้เด้อครับเด้อ เครื่องมื้อ 200 แต่ว่าส่วนมากทุกมื้อนี่จ้างมื้อละครึ่งละครึ่ง บ่ได้จ้างเต็มมื้อจักเทื่อ ครับ ขอบคุณครับผม